สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระเสาร์จรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะในรอบ สามสิบ ปี ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณ ตัวของคุณอยู่ในภพเรือนสหัชชะ หมายถึงการเดินทาง การขยับขยายสังคม การเจอพบปะเพื่อนฝูง แล้วก็การเข้าหาผู้คน การติดต่อประสานงาน การเดินทางจะมีมากขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลได้ด้วย หรือการเข้าสังคมกลุ่มใหม่ๆ ก็จะมีความก้าวหน้าเติบโตได้ขยับขยายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไพ่ทาโร่จะบอกอะไร แล้วก็ดาวพระเสาร์จะให้อะไรคุณอีก เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกร สองปีครึ่งต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ดาวพระเสาร์จรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ เด็กถือไม้เท้า การได้เริ่มต้น การก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆ แล้วก็ The Hierophant เหมือนแสงสว่างหรือความคิดของคุณ จะได้ ก้าวเข้าสู่การผจญภัยเนาะ คุณดูพร้อมกับความรู้ความสามารถของตัวเอง Five of Pentacles แล้วก็สิบเหรียญ หกไม้เท้า ความสำเร็จการ เอาชนะกับอุปสรรคปัญหา การถูกยกย่อง แล้วก็ อัศวินถือไม้เท้า ความขยัน ความแน่วแน่ การขยับขยาย การเติบโตในเรื่องของการงาน จากเด็กถือไม้เท้ากลายเป็นอัศวินถือไม้เท้า การงานจะเติบโต การรุ่งเรือง ความก้าวหน้าจะมี แล้วก็เด็กถือเหรียญ ก้าวแรกของการได้โอกาสของ เอ่อ การเก็บเงินเก็บทอง หรือ เดวิลขึ้นมา แปดไม้เท้า เอาขอโทษค่ะ แปดดาบ แล้วก็ The Tower จุดของการเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลัน หรือดวงชะตากำลังพลิกฟื้น เหมือนคุณ เหมือน เหมือนดวงคุณจะถูกเขย่าอะ อะไรที่มันเป็นเรื่องของความพังในชีวิตของคุณมันจะถูก สั่นคลอน มันจะถูกเขย่า เอ่อ เหมือนการเตรียมรับมือของคุณน่ะ มันเหมือนคุณได้ฝึกฝนตัวเองกับการรับมือกับการที่จะต้องเจออะไร ที่มันจะเกิดขึ้น เหมือนคุณรู้ตัวค่ะ อาจจะมีความไม่มั่นคงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น ทำให้คุณเตรียมตัวรับมือ อาจจะศึกษาหาความรู้หรือการ การ เอ่อ คิดค้นหรือการพยายามเติมความรู้ความสามารถให้กับตัวเอง เพื่อคุณจะก้าวเข้าสู่สิ่งที่มันอาจจะเกิดความผิดพลาดในชีวิตหรือเกิดปัญหาต่างๆที่จะตามมา ที่มันจะเกิดขึ้นแต่คุณจะรับมือได้ อืม แล้วก็เป็น เป็นจังหวะเวลาที่คุณจะแก้ปัญหาบางอย่างได้ เหมือนคุณจะรู้อะไรล่วงหน้าได้อะค่ะ อืม แล้วก็ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหาบางอย่าง ในเรื่องของภาระหนี้สินหรือ เอ่อ คุณอยู่ในจุดที่อาจจะแบกรับอะไรหลายๆอย่าง เป็น เป็นความหวังของครอบครัวก็ได้ในหลายๆคนเนาะ เพราะว่าคุณเคยประสบความสำเร็จในชีวิตมาก่อน เคยมีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน หน้าที่การงาน เอ่อ มีความมั่นคงมากๆอะ แต่ว่าคุณอาจจะรู้เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า การเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรแบบนั้น คุณจึงได้หาแนวคิดใหม่ๆ การมี การมีไอเดียใหม่ๆ ในเรื่องของการทำมาหากินหรือในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้ อืม แล้วก็คุณอาจจะมีภาระหนี้สินหรือภาระผูกพันบางอย่างที่มันเกิดขึ้น คุณอาจจะเล็งเห็นหนทางอื่นๆที่จะทำให้คุณเกิดรายได้ เพราะกลัวการหมดเงิน กลัวการขาดแคลนในเรื่องของการเงินเนาะ คุณอาจจะหาเส้นทางใหม่ๆของการหาเงินหาทอง คุณอาจจะเคยอยู่ในจุดที่เป็นหนี้เป็นสินหรือมีความพังอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องระมัดระวังตัวก็ได้ อืม เพราะมันมีการที่คุณจะได้สู้จะได้ลุยกับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณหลุดออกมาจากปัญหาในเรื่องของการเงินได้บางท่านก็อาจจะเจอกับความไม่ยุติธรรมเนาะในเรื่องของการทำงานหรือมันเจอมันมันเกิดเรื่องของความสูญเสียบางอย่าง บางท่านก็อาจจะเสียเงินเสียทอง การเป็นหนี้เป็นสิน แต่มันจะเป็นเรื่องดีที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะได้รู้ว่าใครที่จริงใจ ใครที่อยู่ข้างๆคุณแล้วก็หวังอะไรกับคุณ หรือคุณจะรู้ในด้านของจิตใจ มันจะเป็นเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาสั่นคลอนในชีวิตของคุณ จากคุณที่เคยมีความสำเร็จ มีเงินที่ดี มีความ เอ่อ มีงานที่มั่นคง เป็นช่วงที่รุ่งโรจน์โชติช่วงมาก่อนหน้านี้ แต่มันมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา สั่นคลอนชีวิตของคุณ อยู่ๆตกงาน อยู่ๆออกจากงาน มันมีเหตุให้ต้องเป็น ให้ต้องไป ให้ต้องเปลี่ยนแปลงแบบนั้นเกิดขึ้น แต่เหมือนคุณก็ เอ่อ รับมือได้ค่ะ เพราะคุณก็อาจจะผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่างมา แล้วก็เป็นคนที่มี ความใจเย็นน่ะ เป็นเหมือนพระอะค่ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน ค่อยๆจัดการ นิ่งกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ถึงมันจะมีความกดดันความเครียดบ้าง แต่คุณก็รู้ว่าคุณจะ หาทางออกแบบไหนให้กับชีวิตของคุณ บางท่านก็ ถึงขั้น หมดเงินหมดทองมาเยอะมากๆเลย อืม แต่คุณจะผ่านเหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะ เหมือนทุกๆอย่างจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะได้เจอกับกัลยาณมิตร หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่เข้ามาเกื้อหนุนคุณได้ แล้วก็นำให้คุณไปสู่ในทิศทางที่ทำให้คุณ หลุดพ้นออกจากปัญหานี้ได้ อืม พอไพ่พระขึ้นมาเนาะ ก็เป็นก้าวแรกของคุณก็ได้ที่คุณจะก้าวเข้าสู่เส้นทางของความสำเร็จ หลุดออกจากปัญหาในเรื่องของการเงินการทองการขาดแคลนในด้านของ เอ่อ ความลำบากที่มันจะเกิดขึ้น อืม แจ็คพอตกำลังมา เงินของคุณจะตกมาจากอากาศ คุณจะคว้าเงินได้ง่ายขึ้น หรือคุณจะเห็นโอกาสของการเงิน บางท่านอาจจะผันตัวไปสู่ สิ่งใหม่ๆ โลกโซเชียล สื่อออนไลน์ หรือต่างประเทศก็ได้ คุณไม่ได้หยุดนิ่ง คุณดูหาช่องทางอื่นๆได้ตลอด อืม แล้วก็ขยันหางาน ขยันทำงาน เป็นช่วงที่คุณต้องบุกต้องลุย ในเรื่องของการทำงานมากๆ ความย่อท้อ ความลำบากไม่ได้ ไม่ได้ทำให้คุณเหน็ดเหนื่อย คุณดูไม่เหน็ดเหนื่อยเลย ถึงมันจะมีความอึดอัดบ้าง แต่คุณก็จะตะลุย จะสู้ เพราะความที่กลัวความยากจนก็ได้ หรือการที่คุณมีหนี้มีสิน ที่ต้องรับผิดชอบก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการงานนะคะ การงานเป็นอย่างไร งานของคุณ บางท่านทำอะไรไม่ดีรับหลังคุณหรือเปล่า อืม หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้พ่อผูกมัด การ การได้คู่ค้าคู่มิตรคู่สัญญาก็ได้ เข้ามาเกื้อหนุน เข้ามาพยุงให้คุณ เอ่อ ให้งานของคุณมันไปต่อได้ หรือ ถ้ามันสะดุดติดขัดหรือมีปัญหาอะไรเหมือนเขาจะเข้ามาช่วย แล้วก็จะเหมือนกับ เข้ามาช่วยทำให้คุณหลุดออกจากปัญหา มีเกณฑ์ที่คุณจะผ่าน ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ แล้วก็มีคนที่เข้ามา ทำให้คุณได้ในเรื่องของโอกาส โอกาสบางอย่างในเรื่องของงาน งานของคุณจะประสบความสำเร็จได้ ได้เซ็นสัญญา ได้ข้อผูกมัด การได้ร่วมหุ้นลงทุน หรือกิจการงานของคุณมันมีเรื่องของ การได้เฉลิมฉลอง การได้โอกาสใหม่ๆ หรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเป็นนายหน้า ขายรถขายบ้าน หรือ ใครที่ทำในเรื่องของ เอ่อ ตัวบทกฎหมาย ทนายความ ศาล อัยการ หรืออะไรแบบนี้ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในเรื่องของ ผลประโยชน์รายได้ หรืออาจจะ ได้โอกาสของความสำเร็จในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ดูคุณจะผ่านวิกฤตไปได้ ใครที่มีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับงาน ก็มีโอกาสที่คุณจะ ผ่านไปได้ แล้วก็ มันมีในเรื่องของการ การโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น เหมือนเป็นโชควาสนาเนาะ บางท่านก็อาจจะได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเป็นหัวหน้างาน หรือ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำเหมือนอาชีพของคุณจะอยู่ในจุดที่สูงที่สุด มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันก็ได้ อยู่ๆย้ายไปอยู่ตำแหน่งใหม่ อยู่ๆ ไป รับตำแหน่งที่ไกลมากขึ้นอะไรแบบนั้น ก็เป็นเรื่องของวาสนา แล้วก็ โชคที่จะเข้ามา เงินเดือนมากขึ้น ผลประโยชน์รายได้มากขึ้น ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็ช่วงนี้คุณจะได้รับการยอมรับจากลูกค้า คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน การเงินจะดีขึ้น ผลประโยชน์รายได้จะมากขึ้น แล้วคุณก็เหมือนกับจะจะปลดล็อกหรือแก้ไขปัญหาได้ดี สามารถที่จะเอาชนะหรือ จูงใจลูกค้าได้อะอืมหรือไม่ก็คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนของคุณก็ได้ โอ้ การเงินดีมากๆ เหมือนคุณจะถูก support แล้วก็ เหมือนจะโดนโดนพยุงหรือการถูกช่วยเหลือแบบนั้นได้ เหมือนคุณจะผ่านมรสุมอะไรบางอย่างในเรื่องของการงาน การติดขัดในเรื่องของเงินลงทุนหรือการติดขัดอะไรบางอย่าง แต่คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ เป็นสองปีครึ่งที่คุณจะได้ในเรื่องของโอกาส ได้ตำแหน่งดีขึ้น ได้ฐานเงินเดือนที่มากขึ้น ได้รับการยอมรับ การมีชื่อเสียง แล้วก็เหมือนผลกำไรของคุณมันจะสูงขึ้นด้วย บางท่านก็จะได้โอกาสใหญ่ การได้โปรเจกต์ใหญ่ การได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นจุดเริ่มต้นของการได้เงินได้ทองนะคะ แต่บางท่านก็ต้องระวังเนาะมันมีเดวิลขึ้นมาด้วย การถูกล่อลวง การถูก ชักจูงไปในทิศทางที่ผิด อาจจะผิดกฎหมาย อาจจะผิดศีลผิดธรรม หรืออาจจะผิดพลาดทำให้เสียเงินเสียทองได้เหมือนกัน ค่ะ แต่คุณก็ยังมีไพ่พระขึ้นมา คุณจะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย อะไรที่ไม่ดีต่อดวงชะตาเหมือนก็จะถูกขจัดปัดเป่าได้เหมือนกัน แต่ ก็ ขอให้คุณทำในสิ่งที่ถูกอะค่ะ แล้วคุณจะไม่โดนชักจูงไปในทิศทางที่ผิดได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร การเงิน บางท่านอาจจะไปไหว้พระขอพร สิ่งที่คุณขออาจจะได้ แบบทันทัน ปุบปับฉับพลันนะคะอืมคุณจะเจอกับทางออกบางอย่าง มีเกณฑ์จะได้โอกาสบางอย่างในเรื่องของการเงิน คุณจะมีไอเดียหัวคิดในเรื่องของการ สร้างเงินสร้างทอง หรือ เป็นโอกาสที่คุณอาจจะได้คิดออกกับเส้นทางบางอย่างที่ทำให้คุณได้เงิน การได้เฉลิมฉลอง การได้คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายคู่สัญญา การเดินทาง คุณจะได้พบปะผู้คนหมู่มาก หรือไม่ก็จะได้เข้าสังคม การพบปะเพื่อนฝูง จะนำมาซึ่งทำให้คุณได้โอกาสของการได้เงิน บางท่านก็อาจจะได้ออกรถใหม่ หรือ ว้าว การเริ่มต้น บางท่านจะมีงานมงคล การขึ้นบ้านใหม่ การ ได้เงินก้อนโตก็ได้ ได้เงินใหม่ๆเข้ามา เป็นจุดเริ่มต้นของการเก็บเงินเก็บทองก็ได้นะคะ อืม ชัดเจนมากๆ มีโอกาสได้บ้าน มีโอกาสได้คอนโด มีโอกาสได้ทรัพย์เพิ่ม ได้รถ ได้บ้าน ได้ที่ดิน ได้ทรัพย์สิน เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตของคุณ เป็นภาระผูกพัน แต่ มันก็จะเป็นในเรื่องของการได้หลักทรัพย์เนาะ เพราะว่าดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนสหัชชะ ได้เงินจากเพื่อนฝูง ได้เงินจาก เอ่อ เพราะว่าดาวพระเสาร์ก็คือบ้าน ก็คือสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆ มีเกณฑ์ได้นะคะ ก็เป็นปีที่คุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัว มีหลักฐานความมั่นคงในเรื่องของการมีบ้าน มีทรัพย์เพิ่ม แต่ต้องแบบจะต้อง จะต้องออกนอกกรอบบ้าง เข้าสังคม เข้าหาเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงชักนำไปสู่ แนวทางการหาเงินใหม่ๆ อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ สุขภาพของคุณเป็นอย่างไร โอ้ไพ่ของการไหว้พระขึ้นมา อืม เหมือนก็หนักเหมือนกันเนาะ พอไพ่ขึ้นมาหน้านี้ก็หนักอยู่เหมือนกัน บางท่านก็ต้องระวังเนาะ การ เอ่อ เป็นโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะ ปุบปับฉับพลัน เคยเป็นแล้วมันหายไปแล้วมันกลับมาเป็นใหม่ อาจจะเป็นด้วยโรคเวรโรคกรรม หรือ บางท่านก็อ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลัง อยู่ๆขาไม่มีแรง อยู่ๆก็หมดแรง อาจจะเนื่องด้วยคุณใช้ร่างกายเยอะเกินไป ไม่ค่อยจะดูแล ไม่ค่อยพักผ่อน เพราะอาจจะเป็นโรคเครียด อาจจะแบบความเครียดสะสม ทำให้ร่างกายมัน มันส่งผลกระทบต่อร่างกายของคุณนะคะ บางท่านก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องระวังในเรื่องของมดลูกช่องท้องนะคะ อืม มัน มันอยู่ๆมันจะแสดงอาการเพราะ The Tower ขึ้นมา อยู่ๆมันจะเป็นนะคะ แล้วแต่ว่าก็ยังมีพระคุ้มภัยนะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณเป็นคนที่ดวงแข็ง คุณอาจจะเคยเป็นมาก่อนแล้วมัน มันหายไปนานแล้ว มันอาจจะกลับมาเป็นได้ใหม่ก็ได้ ก็เหมือนกับไปเติมพลังบุญให้กับตัวเองเนาะ ไปไหว้พระ ไปทำบุญแบบนั้นก็ดี อืม เหมือนกับบางท่านก็กำลังใจเนาะ กำลังใจมันถดถอย ก็เป็นโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้ไปทำบุญไหว้พระขอพรขอ ให้มีโชคลาภการเงิน เพราะคุณดูจะเครียดในเรื่องของการเงินการทองอ่ะ แล้วก็เรื่องของบุตรบริวารด้วย ก็ บางท่านก็อาจจะเป็น ในเรื่องของครอบครัวคนรักเนาะ มันมีหลายๆเหตุการณ์เข้ามาลุม ลุมในเรื่องของความเครียดที่คุณสะสมอ่ะ อืม ก็เหมือนไปปลดปล่อยเนาะ ทำให้ตัวเองมีสติ มีสมาธิ มี มีพลัง พลังด้านบวกให้มันเยอะหน่อย คุณจะได้สู้กับปัญหาที่มันมีอยู่ได้ หรือไม่ก็ความเชื่อเนาะ เราไปในเรื่องของสิริมงคล การไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์แบบนั้นก็เหมือนจะช่วยทำให้สุขภาพจิตมันดี สุขภาพร่างกายมันก็จะสามารถทนทานกับสิ่งที่มันเข้ามาได้ ทำให้ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักคนโสด คนโสดคุณดูมี มีความเสน่ห์ คุณดูเจ้าเสน่ห์มากๆ อืม แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะนะ คุณดูมีความโดดเด่น คนเข้าหาเยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ อยู่ในตำแหน่งงานที่สูงหรือ มีความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็มีความมั่นใจตัวเองสูงมากๆ เหมือนคุณอยู่สูงกว่าคนอื่นๆ คนที่จะเข้ามาก็เลยดูด้อยไปกว่าคุณหมดเลย อืม แล้วก็ คนที่เข้ามาก็ดูไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจที่จะจีบคุณเท่าไหร่ เพราะคุณดูสูงเกินไปสำหรับพวกเขาอ่ะ อืม คุณดู จับต้องไม่ได้ เอื้อมไม่ถึงอะไรแบบนั้นเนาะ อืม หน้าที่การงานก็สูง แล้วก็การเงินก็ดี โปรไฟล์ดีไปหมดเลย แต่ว่าเหมือนกับ ที่คุณยังโสดอยู่ได้ เพราะว่า คุณอาจจะ แต่งกับงานเนาะ ทำงานเยอะแต่งกับงาน หรือไม่ก็ปล่อยวางในเรื่องของความรักไปนานแล้ว เพราะอาจจะเจอความรักที่มัน toxic หรือความรักที่เอาเปรียบก็ได้ ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ แต่ก็มีโอกาสนะ เพราะนางฟ้าขึ้นมา มีโอกาสจะได้เจอ อาจจะเป็นคู่บุญกับคุณก็ได้ เป็นคุณที่เข้ามาเกื้อหนุน ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีความสุขมากกว่าเดิมแบบนั้นก็ได้นะคะ อืม เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ เอ่อ สามารถที่จะรับมือกับคุณได้ อืม อาจจะเป็นเพื่อนในวัยเด็กก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคย สนิทสนมใกล้ชิด รู้จักกันทางเพื่อนแบบ แบบนั้นก็ได้ หรือเคย เคยรู้สึกดีๆร่วมกันตั้งแต่ใน ในวัยเด็กก็ได้ ก็มีโอกาสจะกลับมาได้พบได้เจอกันอีก อืม อาจจะเจอกันด้วยเรื่องของหน้าที่การงานหรือการไป ทำธุรกรรมในส่วนของการเงินก็ได้ มีโอกาสได้พบได้เจอ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภ ก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้พบได้เจอเนาะค่ะ อาจจะเป็นคู่บุญคู่บารมีหรือ เป็นคู่ที่จักรวาลส่งมาให้คุณก็ได้ ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้มีความรักกับเขาบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร คุณดูควบคุมได้นะ คุณดูเป็นกัปตันเรือ คุณดูจะแบบ เอ่อ คุณสามารถจะควบคุม ควบคุมความคิดของเขาได้ หรือไม่ก็ชักจูงให้ ให้เขาไปในทิศทางเดียวกับคุณได้ อืม แต่มันเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยน อาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้เนาะ ทำให้ชีวิตความรักมันขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันได้ ก็มีโอกาสนะคะที่เป็นช่วงที่ ความรักของคุณมันจะสมหวัง อืม เหมือนจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือทำอะไรร่วมกันให้มันเป็นปึกแผ่นกันมากขึ้น การมีครอบครัวที่ขยับขยาย การมีลูก การมีครอบครัวที่มั่นคงเกิดขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่ความรักมันจะชัดเจน ถึงขั้นแต่งงานได้ หรือถึงขั้นที่จะพูดคุยกันถึงเรื่องของการมีอนาคต มีลูก มี บ้าน มีทรัพย์สินร่วมกันได้ อืม ก็ไพ่พระขึ้นมาเนาะก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นความรู้สึกดีๆหรือคุณคิดมานานแล้วหรือ เอ่อคุณเห็นเรื่องของอนาคต เหมือนกับมันถึงจุดสิ้นสุด ถ้าอะไรที่มันไปต่อกันได้คุณก็จะโอเคถ้าไม่ไปต่อก็เหมือนจะได้ไปในทิศทางใหม่อะไรแบบนั้นก็ได้แต่ว่า จากไพ่ขึ้นมาก็มีความสุขเกิดขึ้น มีเกณฑ์การได้แต่งงานการมีครอบครัวที่ขยับขยายเติบโตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร คุณดูมีความสุขนะ ว้าวมีคนจะถูกขอแต่งงาน <laughs> มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้โอกาส การถูกขอแต่งงานการเป็นคุณหญิงคุณนายการอยู่บ้านสบายๆเป็นแม่บ้านแม่สีเอ่อแม่บ้านแม่ศรีเรือนแบบนั้น อืมใจของคุณมันเข้มแข็งเนาะคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะแหละดูความสุขมันจะมีมากขึ้น เคยผ่านการแบบว่าการทดสอบในเรื่องของความรัก สามเศร้าหรืออะไรสักอย่างแต่ตอนนี้คุณดูมั่นคงกับความรักมากๆคุณดูมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเองคุณ no สน no care จะรักก็รักไม่รักก็เลิกอะไรแบบนั้นคุณ no สน no care มันทำให้เขากลับมาอืม มันทำให้ความรักมันดูชัดเจนขึ้นเขาน่าจะมุ่งมั่นหรือ เอ่อทิศทางความรักของเขามันเป็นที่คุณมันอยู่ที่คุณ เขาเคยอยู่ในจุดที่ หมดเงินหมดทองหรือ คุณเคยช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันในส่วนที่ เจอความยากลำบากมาด้วยกันเนาะมันก็เลยทำให้เขารู้ซึ้งถึงว่าการไม่มีคุณมันลำบากการไม่มีคุณ มันทำให้เขาคิดได้ว่าคุณเขาเขาอาจจะ ผิดพลาดไปในบางเรื่อง แต่ว่าในยามที่เขา เหนื่อยท้อแท้หรือหมดเนื้อหมดตัว เขาหันกลับมามองก็มีคุณอยู่ข้างกายอะไรแบบนั้น มันเป็นการตื่นรู้บางอย่าง ที่ทำให้ ตัวของเขา หันกลับมาโฟกัสที่คุณ แล้วก็ ถูกขอแต่งงานแบบนั้นได้นะคะก็เป็นเรื่องของโชควาสนาเนาะถึงเวลาถ้ามันจะใช่มันก็ต้องใช่ ถึงเวลาถ้าคุณจะมีความสุขคุณก็จะได้รับความสุขอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกชาวลัคนาราศีมังกร จูโน่ partnership มา ความรักกำลังเข้ามาหรืออาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน เอ่อมันมีในเรื่องของข้อผูกมัด คุณจะได้ partnership อะค่ะเป็นคู่ชีวิตก็ได้เป็นคู่กัลยาณมิตรหรือเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินการทองหรือเป็น เป็นคนที่เข้ามา support ก็ได้นะคะ โอ้ระวังในเรื่องของการ การผิดใจ หรือปัญหาบางอย่าง มันมีปัญหาเนาะปัญหาที่จะต้องแก้ไข โซล่าครามจุดไม่ชัดเจน มันมีความคลุมเครือเกิดขึ้น ปัญหาบางอย่างที่จะต้องจัดการในเรื่องของตัวบทกฎหมาย ราศีตุล เป็นเรื่องของความ balance ชีวิตของคุณจะเหมือนกับว่า มันจะก้าวเข้าสู่จุดที่มัน balance ได้ แล้วก็ เหมือนอะไรๆมันจะชัดเจนขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้มันคลุมเครือ มันไม่รู้ว่าจะไปในเส้นทางไหน ไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไร หรือไม่รู้ว่าเส้นทางชีวิตมันจะไปยังไง มันจะค่อยๆเห็นจุดโฟกัสของตัวเอง แล้วก็คุณจะเอาชนะกับอุปสรรคปัญหาได้ คุณจะมีกัลยาณมิตรเข้ามา หรือมีคนเข้ามา support มาเกื้อหนุนทำให้เส้นทางของการใช้ชีวิตของคุณมันชัดเจนมากขึ้น อืม โอ้ ความสุขวีนัสขึ้นมา บางท่านมีเกณฑ์มีคู่นะคะ มีคู่ มีคนรัก มีคู่ support มีกัลยาณมิตรเข้ามา เหมือนเป็นอะไรดีๆที่จะเข้ามาเกื้อหนุนคุณ ทำให้ชีวิตของคุณมันก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง หรือผ่านพ้นกับปัญหาไปได้ Aquarius ราศีกุม ภพเรือนราศีกุมของคุณก็คือ ภพเรือนการเงิน การเงินจะฟื้นตัว อุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามา support หรือบางท่านอาจจะได้ในเรื่องของ เอ่อการทำสัญญา การได้ร่วมหุ้นลงทุน การขยับขยายเติบโต การเงินจะมากขึ้น การมีรายได้ที่จะเพิ่มพูน เหมือนคุณจะถูก support อะค่ะ แล้วก็เหมือนการงานจะมั่นคงมากขึ้น รายได้ก็เลยจะขยับขยายเติบโตได้มากขึ้นด้วย บางท่านก็ได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาในส่วนของการเงินการงานนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตของคุณมันก้าวหน้าเติบโต คุณจะหลุดออกจากปัญหาในเรื่องของการเงิน การเป็นภาระหนี้สินต่างๆ เหมือนคุณจะมีการเงินที่มันดีขึ้นนะคะ ลิบบ้าก็หมายถึงการ เอ่อ การมีในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาก็ได้ อาจจะได้ทำสัญญาร่วมหุ้นลงทุน หรืออาจจะได้ เอ่อมีในเรื่องของความรักที่อาจจะแต่งงานจดทะเบียนอะไรแบบนั้นก็ได้ แล้วก็ภพเรือน ราศีตุลเป็นภพเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกร งานจะมากขึ้น งานจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นทำสัญญา การขยายเติบโต แบบนั้นจะเกิดขึ้นนะคะ การงานจะดีขึ้นเรื่อยๆ การเงินก็จะฟื้นตัวด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support วันนี้ได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ